สวัสดีครับเด็กๆครับวันนี้เดือนนี้เป็นเดือนธันวาคมนะครับซึ่งเป็นเดือนของคริสต์มาสน้องๆอยากได้คริสต์มาสอยากได้ของขวัญคริสต์มาสไหมครับ ใครอยากได้ยกมือขึ้น โอ้โหเด็กๆยกมือกันเพียบเลยนะครับวันนี้เรามีข่าวดีมาบอกและก็เรามีเรื่องราวให้เฉลิมฉลองในวันเกิดของพระเยซูคริสต์ด้วยกันนะครับเรามาร้องเพลงนี้ด้วยกันก่อนก่อนที่เราจะร้องเพลงให้เราอธิษฐานด้วยกันก่อนดีไหมครับให้เราหลับตานะครับ พระเยซูที่รักเราขอบคุณพระองค์สำหรับวันนี้ที่เราเด็กๆทั้งหลายมีโอกาสได้มาร้องเพลงนมัสการพระองค์และก็ได้ระลึกถึงคริสต์มาสซึ่งเป็นคริสต์มาสของขวัญที่ล้ำค่ามากในชีวิตของเราขอพระองค์ที่ทรงอยู่ด้วยกับเด็กๆที่จะร้องเพลงด้วยกันนมัสการพระเจ้าด้วยกันแล้วก็จะฟังสาระดีๆจากคุณครู ด้วยเช่นเดียวกันและจึงขอฝากและมอบเวลาช่วงต่อไปไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนเรามาร้องเพลงนี้ด้วยกันนะครับ Jingle Bell นะครับมาฟังเพลงนะครับ ให้เราปรบมือด้วยกันนะครับเด็กๆครับ มาฟังเพลงมาฟังเพลงกริ่งเพลงวันคริสต์มาส จงประกาศความเป็นปรีดาด้วยการร้องบทเพลงสรรเสริญเฮ้มาฟังเพลงมาฟังเพลงกริ่งเพลงวันคริสต์มาสจงประกาศความเป็นปรีดาด้วยการร้องบทเพลงสรรเสริญ ทุกคนมีความสุข สนุกและสามัคคี ต่างร้องเพลงยินดีพระเยซูทรงเสด็จมา พระคริสต์ทรงบังเกิดเชิญเถิดเชิญสีเข้ามา ต้อนรับองค์พระบุตราทั่วโลกาพันกันชื่นชมเฮ้มาฟังเพลงมาฟังเพลงกริ่งเพลงวันคริสต์มาสจงประกาศความเป็นปรีดาด้วยการร้องบทเพลงสรรเสริญเฮ้มาฟังเพลงมาฟังเพลงกริ่งเพลงวันคริสต์มาสจงประกาศความเป็นปรีดาด้วยการร้องบทเพลงสรรเสริญทุกคนมีความสุขสนุกและสามัคคี ต่างร้องเพลงยินดีพระเยซูทรงเสด็จมา พระคริสต์ทรงบังเกิดเชิญเถิดเชิญสีเข้ามา ต้อนรับองค์พระบุตราทั่วโลกาพากันชื่นชมเฮ้มาฟังเพลงมาฟังเพลงกริ่งเพลงวันคริสต์มา จงประกาศความเป็นปรีดาด้วยการร้องบทเพลงสรรเสริญเฮ้มาฟังเพลงมาฟังเพลงกริ่งเคร่งวันคริสต์มาสจงประกาศความเป็นปรีดาด้วยการร้องบทเพลงสรรเสริญด้วยการร้องบทเพลงสรรเสริญด้วยการร้องบทเพลงสรรเสริญให้เด็กๆปรบมือนะครับสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันนะครับเดือนนี้เป็นเดือนธันวาคมนะครับพระเยซูคริสต์ทรงรักโลกจนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจและเชื่อในพระองค์จะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์นะครับเนาะครับวันนี้เรามาร้องเพลงนมัสการพระเจ้าด้วยกันอีกเพลงหนึ่งนะครับเพลงนี้ชื่อเพลงว่า คริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความรักนะครับ เราปรบมือนมัสการพระเจ้านะครับคริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความรักนะครับ ให้เราร้องด้วยกันนะครับ คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความรัก คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความรัก บ่อยครั้งที่เรามัวกลุ้มใจทิ้งให้ชีวิตหม่นมอง เฝ้ามองมีใครบ้างไหมที่คอยเข้าใจ ข่าวดีวันนี้พระเจ้าให้สายใยใจเราผูกพัน พระเยซูบังเกิดในร่างยาคริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความรัก คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความรัก บ่อยครั้งที่เรามัวกลุ้มใจ ทิ้งให้ชีวิตหม่นมอง เฝ้ามองมีใครบ้างไหมที่คอยเข้าใจ ไม่วันนี้พระเจ้าให้สายใยใจเราผูกพัน พระเยซูบังเก กิดในรังยา คริสต์มาสเป็นเวลา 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 คริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความรัก คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความรัก ขอบคุณพระเจ้านะครับ น้องๆยังไม่จบนะครับ ต่อไปนี้เราจะฟังสาระดีๆ และก็สาระสำคัญจากคุณครูท่านต่อไปนะครับ เชิญน้องๆที่จะตั้งใจฟังและก็ตั้งใจเรียนรู้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เราได้มาวันนี้เราจะมาเรียนรวีออนไลน์ด้วยกันนะคะ เด็กๆนะคะ เด็กๆคะ ครูดามีคำถามถามเด็กๆหน่อยนะคะว่าถ้ามีคนมาแนะนำ หรือว่ามาว่ากล่าวตักเตือน เด็กๆนะคะ เด็กๆจะ อืมรู้สึกยังไงแล้วจะทำอย่างไรคะเด็กๆ อ่าเด็กๆอาจจะ บางคนก็อาจจะ เป็นไงคะมีความรู้สึกบางคนก็มีอาการโกรธใช่ไหมคะโอ้โห ทำไมมาเตือนฉันเนี่ยฉันทำอย่างนี้ก็ดีอยู่แล้วบางคนอาจจะมีอาการโกรธหรือว่าบางคนก็อาจจะไม่พอใจใช่ไหมคะบางคนก็อาจจะ เถียงเลยพูดมาปุ๊บเถียงตอบทันทีเลยนะคะแต่ว่าบางคนก็เป็นไงคะยอมรับคำแนะนำ จาก คุณพ่อคุณแม่หรือว่าญาติหรือว่าคุณครูที่มาให้คำคำแนะนำนะคะวันนี้เด็กๆนะคะเราจะมาเรียนรู้ชีวิตของคนคนหนึ่งนะคะก็คือนาอามาน หายจากโรคเรื้อนนะคะเรามา เรียนด้วยกันในวันนี้นะคะ ที่ประเทศซีเรียนะคะที่ประเทศซีเรียเนี่ยก็มีแม่ทัพคนหนึ่งนะคะชื่อว่านาอามานเขาเป็นคนที่ มีตำแหน่งสูงและมีฐานะดีผู้คนก็ให้การยกย่องและภูมิใจในตัวของ นาอามานมากเพราะว่าเวลาเขาไปรบกับประเทศใดๆใช่ไหมคะเขาชนะศึกนะคะแล้วมีครั้งหนึ่งนะคะเขาไปรบกับประเทศ อิสราเอลนะคะแล้วนาอามานก็ชนะเขาชนะในครั้งนั้นเนี่ยเป็นเพราะว่า พระเจ้าช่วยนะคะให้นาอามานชนะศึกในครั้งนั้นแล้วทำให้คนอิสราเอลนะคะเป็นเมืองขึ้นใช่ไหมคะเป็นเมืองขึ้นปุ๊บก็ต้องเฉลยเขาก็จับเฉลยของประเทศอิสราเอลเนี่ยให้มาเป็นคนรับใช้หรือว่ามาเป็นทาสที่ประเทศซีเรีย นะคะแต่ว่า นาอามานก็มีข้อเสียนะคะคือเขามีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะสุขภาพเขาเป็นเขาเป็นโรคเรื้อนเด็กๆรู้จักโรคเรื้อนไหมคะ โรคเรื้อนก็คือเป็นโรคผิวหนังชนิดหนึ่งนะคะก็คือจะมีแผลเนี่ยพุพองตามตัวไปหมดเลยนะคะแต่ว่า เวลาตอนนั้นเนี่ยเขาอาจจะเป็นยังไม่ได้เป็นระยะที่ร้ายแรงที่สุดก็ได้เพราะว่าเขายังทำงานได้รับราชการได้ใช่ไหมคะอาจจะเป็นขั้นที่หนึ่งนะคะแต่ว่าเขาหาทางรักษาเนี่ย ก็รักษาไม่หายนะคะวันหนึ่ง ก็มีเด็กผู้หญิงก็มีเด็กหญิง ชาวอิสราเอลนะคะมาบอกอ่าเป็นทาสเป็นคนรับใช้ของภรรยาของ นาอามานใช่ไหมคะเขาก็เลยบอกว่า นายหญิงนายหญิงคะ หนูอะอยากให้ เจ้านายก็คือ นาอามานเนี่ยไปหาผู้เผยพระวจนะที่ประเทศอิสราเอลเพื่อให้ท่านรักษาโรคที่นายท่านเป็นเนี่ยให้หาย โอ้นายหญิงได้ยินอย่างนั้นก็รู้สึกดีใจเนาะว่า นาอามานเนี่ย รู้สึกดีใจมากเลยก็เลยไปหานาอามานแล้วก็เลยไปบอกกับนาอามาน สิ่งที่เด็กผู้หญิงอิสราเอลเนี่ยบอกนะคะโอ้เมื่อนาอามานได้ยินแล้วก็ตื่นเต้นแล้วดีใจโอ้โห โรคร้ายที่เขาเป็นเนี่ยมีทางรักษา นาอามานก็เลยไปหา กษัตริย์ของซีเรียก็ไปบอกเพื่อที่ขออนุญาตที่จะไปรักษาตัวใช่ไหมคะเมื่อกษัตริย์ซีเรียได้ยิน รู้สึกโอ้โห ดีใจมากๆเลยเขาก็เลยแบบกษัตริย์ก็ดีใจนะ แล้วเขาก็เลยเขียน จดหมาย แล้วเขาก็เลยเขียนจดหมายนะคะแล้วก็ฝาก นาอามานเนี่ยเอาไปให้กับกษัตริย์อิสราเอลนะคะแล้วก็ใจความในจดหมายก็เขียนว่าข้าพเจ้าก็คือกษัตริย์ของซีเรีย ส่งนาอามานข้าราชการของข้าพเจ้ามา ขอให้รักษา เขาให้หายด้วย อืม แล้วนาอามานก็เตรียมตัว เตรียมตัวโดยนำ เงินทองแล้วก็เสื้อผ้าราคาแพงเนี่ยนำไปด้วยเพื่อที่จะเป็นของขวัญนะคะ แล้วเขาก็เดินทางออกเดินทาง ออกเดินทางแล้วมาถึงที่ประเทศอิสราเอลนะคะแล้วก็ไปพบกับกษัตริย์อิสราเอลแล้วก็นำจดหมายที่กษัตริย์ซีเรียเนี่ยเขียนมอบให้นะคะไปยื่นให้กับกษัตริย์ของอิสราเอลนะคะเมื่อกษัตริย์อิสราเอลเปิดแล้วก็คลี่จดหมายแล้วก็อ่านจดหมายที่กษัตริย์ซีเรียได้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 ฝากมานะคะ แล้วกษัตริย์ก็เลยบอกกษัตริย์เมื่อได้อ่านแล้วก็กษัตริย์กษัตริย์อิสราเอลบอกว่า โห กษัตริย์ แห่งประเทศซีเรีย คาดหวังให้เรารักษาชายคนนี้ให้หายโรคได้อย่างไร คิดว่าเราเป็นพระเจ้าหรือ เรามีอำนาจ เหนือชีวิตและความตาย หรือ ดูเหมือนดูเหมือนว่า กษัตริย์ซีเรียเนี่ยจะหาเรื่องกับเราแน่เลยจะมาทะเลาะกับเราแน่ๆ โอ้กษัตริย์ อิสราเอลรู้สึกกัดกลุ้มใจมากนะคะ ใน ในข้อความในจดหมาย แล้ว ผู้เผยพระวจนะก็คือเอลิชาใช่ไหมคะเมื่อรู้ ว่ากษัตริย์เนี่ย รู้ว่ากษัตริย์เนี่ย อืมไม่สบายใจ ก็เลยส่งคน รับใช้นะคะไปทูลกับกษัตริย์ว่าทำไม ฝ่าพระบาทหวาดกลัวพระทัยเล่า ส่งเขามา ให้ข้าพระข้าพระบาทเถิด เพื่อเขาจะได้รู้ว่ามีผู้เผยพระวจนะอยู่ในประเทศอิสราเอล ทำให้กษัตริย์อิสราเอลรู้สึกเป็นไงคะ โล่งใจขึ้นใช่ไหมคะ แล้วกษัตริย์ก็เลยส่งให้นาอามานเนี่ยเดินทาง ไปหาเอลิชานะคะแล้ว เมื่อ เอลิชาอานาอามานเนี่ยไปถึงหน้าบ้านของเอลิชา แต่ก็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  อ่าเอลิชารู้แล้วว่า นาอามานมาแต่ว่าเอลิชาเนี่ยไม่ได้ออกไปต้อนรับเองนะคะเขาก็ส่งคนใช้ไปเรียกคนใช้ ให้คนใช้เนี่ยออกไปต้อนรับ แล้วก็ บอกกับเขาว่า บอกกับเขาว่าขอจง ไปล้างตัวในแม่น้ำจอร์แดนเจ็ดครั้งและท่านจะหายโรค โอ้เมื่อ นาอามานได้ยินอย่างไรอย่างนั้นเด็กๆคิดว่าเขาจะรู้สึกยังไงคะ เขาจะรู้สึกยังไงให้เด็กๆลองคิดดูสิคะ นาอามานจะรู้สึกยังไงคะ นาอามานรู้สึกอืมโกรธมากเลยโอ้เขาโกรธมากเลยแล้วเขาคิดในใจว่าวิธีที่ เอลิชาเนี่ย จะรักษาโรคให้เขาเนี่ยเป็นวิธีที่ดูที่ดูง่ายเกินไป เขาคาดหวังว่า วิธีของการรักษาเนี่ยจะเป็นวิธีที่ยิ่งใหญ่นะแล้วเขาก็คิดว่า เอลิชาน่าจะมาต้อนรับเขา แล้วก็มาอธิษฐาน วางมือแล้วก็ออกพระนามพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเขาแล้วก็โบกมือเหนือตัวของข้าแล้วรักษาโรคข้าให้หายเขาคิดอย่างนั้นนะคะ แล้วเขาก็ พูดว่าโอ้โห แม่น้ำในประเทศของประเทศซีเรียเนี่ยทั้งใหญ่ทั้งสะอาดดีกว่าแม่น้ำของประเทศอิสราเอลอีกฉันไปอาบน้ำที่ประเทศซีเรียก็ได้ทำไมต้อง เดินทางต้องไกลมาประเทศอิสราเอล แต่ แต่ว่าผู้คนใช้ของนาอามาน ก็มาพูดเตือนสติ นาอามานว่านายท่านครับ ถ้าผู้เผยวจนะสั่งให้ท่านทำสิ่งใด ก็ควรจะต้องทำอย่างนั้น ทำไมท่านจึงไม่ไปชำระตัวในแม่น้ำตามที่ผู้เผยพระวจนะ สั่งล่ะ เพื่อ จะได้รับการรักษา อืม นาอามานก็เริ่ม ทบทวนแล้วก็เริ่มคิดอีกครั้งหนึ่ง นะคะ แล้วเขาก็ท่าทีของนาอามานก็เริ่ม เปลี่ยนไปนะคะเขาก็อ่อนลงนะคะเมื่อได้ยินสิ่งที่คนใช้ได้พูด แล้วนาอามานก็ เลยมุ่งหน้าไปที่แม่น้ำจอร์แดน แล้วแม่น้ำจอร์แดนนั้นเนี่ยเวลานั้นเนี่ย แม่น้ำเป็น แม่น้ำเล็กๆนะคะไม่ใช่เป็นแม่น้ำที่ใหญ่ แล้วก็เวลานั้นเนี่ยแม่น้ำก็แบบว่าขุ่นมากเลยอ่ะขุ่น ดูแล้วสกปรกอืม ไม่น่าลงไปเลยคือไม่น่าที่จะลงไปเลยเพราะว่าดูแล้วไม่น่าเป็นไปได้ ใช่ไหมคะแต่ว่า นาอามานก็เริ่มถ่อมใจลงนะคะแล้วก็เชื่อฟัง แล้วก็ทำตามสิ่งที่เอลิชาบอก นามานก็เลยลงไปที่แม่น้ำจอร์แดนนะคะท่านก็เลยจุ่ม จุ่มลง เป็นครั้งที่หนึ่ง นะคะแล้วก็จุ่มลงอีกเป็นครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ ครั้งที่ห้า ครั้งที่หก แล้วนาอามานก็มองดูตัวเอง อุ้ยแผลของฉัน ก็ยังไม่หาย แล้วนาอามานก็จุ่มไปอีกครั้งหนึ่งคือครั้งที่ เจ็ด ตามที่เอลีชาได้บอกนะคะปรากฏว่า เมื่อมองตัวเองอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ร่างกายของนาอามานไม่มีแผลเลย ร่างกายของเขาสะอาดเกลี้ยงเกลาเลยนาอามานก็ได้รับการรักษาเพราะอะไรคะเด็กๆเพราะว่านาอามานทอมใจนะคะแล้วก็ยอมที่จะเชื่อฟัง โอ้ นาอามานก็ดีใจมากเลยโอ้ที่ได้รับการรักษา นามานก็เลยกลับไปบ้านที่เอลิชานะคะแล้วก็ ยืนอยู่ที่หน้าบ้านของเอลิชาแล้วก็พูดว่า ข้าพเจ้าทราบแล้วว่าไม่มีพระเจ้าองค์อื่นใดนอกจากพระเจ้าของอิสราเอล นาอามานต้องการ ต้องการที่จะตอบแทนเอลิชาเขาก็เลยที่จะมอบเงินนะคะที่เขานำมามอบเงินทองคำแล้วก็เสื้อผ้าราคาแพงๆให้กับเอลิชา อืมหนูคิดว่าเอลิชาจะรับไหมคะ เอลิชา แต่ว่าเอลิชานะคะเอลิชาปฏิเสธนะคะไม่รับ สิ่งที่นาอามานมอบให้ นะคะเพราะว่า สิ่งเหล่านี้คือเงินเนี่ยไม่สามารถทำให้พระเจ้าพอพระทัยได้นะคะ แล้ว เอลิชารู้ว่าการรักษา เนี่ยเป็นการรักษาที่มาจากพระเจ้าทำให้นาอามานหาย จากโรคเรื้อนนะคะเด็กๆเราได้เรียนรู้บทเรียนของนาอามานนะคะเพราะว่านาอามานมีท่าที ที่ถ่อมใจนะคะแล้วก็ นาอามานเลิกทำตามใจตนเองยอมที่จะเชื่อฟังแล้วทำตามในสิ่งที่เอลิชาสั่งเขาใช่ไหมคะ เขาก็เลยได้รับการรักษานะคะแล้วก็ได้รับ นามานได้รับพระพระกรุณาคุณจากพระเจ้านะ คือได้รับการรักษาให้หายจากโรคนะคะ เด็กๆนะคะเมื่อใครมาแนะนำเราหรือว่ามาตักเตือนเรานะคะ ให้เรามีท่าทีที่ถูกต้องเหมือนนาอามานนะคะครั้งแรกเราอาจจะมีอาการโกรธฉุนเฉียวโต้เถียงใช่ไหมคะแต่เมื่อเราคิดไตร่ตรองใคร่ครวญอย่างดีนะคะพระเจ้ากำลังสอนเรานะคะให้เรามีท่าทีที่ถูกต้องนะคะเด็กๆให้เรามีใจถ่อมนะคะแล้วเราไม่เอาตัวเองมาเป็นศูนย์กลางนะคะให้เราเชื่อฟังสิ่งที่พระเจ้าสอนเรานะคะเด็กๆเด็กๆให้เรามาท่องข้อพระคัมภีร์ด้วยกันนะคะอยู่ในยากอบบทที่สี่ข้อที่หกนะคะพระเจ้าทรงต่อสู้ผู้ที่หยิ่งจองหองแต่ทรงประทานพระคุณแก่คนที่ใจถ่อมอีกครั้งค่ะเด็กๆยากอบบทที่สี่ข้อที่หกพระเจ้าทรงต่อสู้ผู้ที่หยิ่งจองหองแต่ทรงประทานพระคุณแก่คนที่ใจถ่อมรอบสุดท้ายแล้วค่ะเด็กๆนะคะยากอบบทที่สี่ข้อที่หกพระเจ้าทรงต่อสู้ผู้ที่หยิ่งจองหองแต่ทรงประทานพระคุณแก่คนที่ใจถ่อมนะคะเด็กๆให้เราตอบสนองพระคำตอนนี้ด้วยกันนะคะให้เด็กหลับตาแล้วก็อธิษฐานด้วยกันขอบคุณพระเจ้าสำหรับบทเรียนของนาอามานขอพระเจ้าโปรดประทานจิตใจที่ถ่อมแก่เด็กๆทุกๆคนเพื่อที่จะเป็นที่ชอบพระทัยของพระองค์ข้าพเจ้าขออธิษฐานกับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน